ไปสารแนสั่งให้คนอื่นเขาไปตรวจสอบจริงๆมึงนั่นแหละ ประธานในที่ประชุมเนี่ยคุณก็เป็นประธานนะครับตัวเอกสารเองคุณก็เป็นคนเซ็นแล้วจะไปสั่งให้คนอื่นเขาตรวจสอบทำไมอีกคนหนึ่งก็คือคุณเรืองไกรแล้วถ้าสืบไปสืบมามันมีเจตนาที่ จะกลั่นแกล้งนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้ เท่าที่ผมมองนะครับก็คือของคุณคิมเนี่ยนะครับนายคิมเนี่ย มีการออกหนังสือมาฉบับหนึ่งนะครับโดยบอกว่าขอเวลาขอให้ไปตรวจสอบนะครับ ไปสารแนสั่งให้คนอื่นเขาไปตรวจสอบจริงๆมึงนั่นแหละ ขอโทษนะครับผมอาจจะพูด ผิดไปนะครับคุณนั่นแหละนายคิมนะครับคุณเนี่ยต้องออกมาชี้แจงเพราะว่าเอกสารเนี่ยนะครับ ประธานในที่ประชุมเนี่ยคุณก็เป็นประธานนะครับตัวเอกสารเองคุณก็เป็นคนเซ็นแล้วจะไปสั่งให้คนอื่นเขาตรวจสอบทำไมมึงนั่นแหละออกมานะครับออกมาชี้แจงหน่อยนะครับเขาจะได้รู้ ซึ่งในส่วนนี้นะผมมองนะครับว่า น่าจะเป็นการถ่วงเวลานะครับในการออกเอกสารมาแล้วก็เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเมื่อออกเอกสารมาปุ๊บเนี่ยนะครับคนก็สนใจไปที่เอกสารละนะครับไม่ได้มุ่งมองไปที่ตัวบุคคลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นายคิมเนี่ยคุณต้องรู้ทุกอย่างเพราะคุณเป็นประธานในที่ประชุมนะครับแล้วเอกสารคุณก็เซ็นถ้าลูกน้องปลอมเอกสารคุณก็ต้องชี้แจงมานะครับแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย มีคนยอมติดคุกแทนนายคิมไหมนะครับถ้าลูกน้องออกมายอมรับนะว่ามีการปลอมเอกสารนะครับวันนี้ก็เลยมาแจ้งความนายคิมคนหนึ่งละนะฮะขอให้ตำรวจไปสอบสวนนะครับอีกคนหนึ่งก็คือคุณเรืองไกร นะครับคุณเรืองไกรเนี่ยเขาจะพูดอะไรก็ได้นะครับเขาอาจจะบอกว่าผมไม่ได้ยื่นเอกสาร บันทึกการประชุมให้กับกกต.หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาอาจจะให้สัมภาษณ์ไปอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้เพราะเอกสารอยู่ที่กกต.หรือว่าเขามีการแสดงเปล่าตรงนี้ไม่รู้นะครับซึ่งในส่วนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียกเอกสารมาตรวจสอบได้นะครับถ้าหากว่ามีการยื่นจริงเนี่ย แล้วถ้าสืบไปสืบมามันมีเจตนาที่ จะกลั่นแกล้งนะครับหรือว่า ยื่นเอกสารที่มันเป็นเท็จตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้บางคนอาจจะมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งเป็นขบวนการตรงนี้นะครับคือผมไม่อยากมองไปถึงตรงนั้นเพราะว่า เท่าที่ดูพยานหลักฐานตอนนี้มันอาจจะยังไปไม่ถึงนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้ามีการทำเอกสารเท็จขึ้นมาหรือทำเอกสารปลอมขึ้นมาแล้วก็ มีการเอาไปยื่นมีการใช้เอกสารเท็จดังกล่าวเนี่ยครับก็อาจจะเป็นเรื่องของในส่วนของแจ้งความเท็จปลอมเอกสารทำเอกสารเท็จนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องรอผลการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีหนึ่งครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ